นี่ครับ ผมบ่ได้จูดนะครับ แต่ไฟมาจูดครับ นี่ครับ ไปเบิ่งแล้วก็อัน
แม่เบิ่งทอง
คนขับเรือว่าครับ เห็นครับ เห็นเป็นโตคล้ายๆ กับพญานาคครับ
พญานาค
บ้านครับ นี่ครับ เกาะก้อนธาตุครับ ครับ ได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอกดแชร์ กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับ นุยเสี่ยวป้อจะพาไปเที่ยววัดป่าเมืองเหืองครับ ไปเบิ่งกันครับว่าความแปลกของวัดป่าเมืองเหือง มีหยังให้ชมให้เบิ่งครับ เดี๋ยวจะนำพากันไปครับ ไปเบิ่งโบสถ์ที่เป็นสีทอง สีทองอร่ามงามตา ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งวัดป่าเมืองเหืองครับ เดี๋ยวครับ ไปขึ้นรถไปแล้วครับ นี่ครับ
มันมีจักร้าน
ทาง
หมายถึงว่าสิไปจอดรถตรงไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เพิ่นเบิด
ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวมันสิเป็นของๆ
กรุณาขับช้า
อันนั้น มันสิเป็นห้องวัด
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับนี่ เป็นวัดป่าเมืองเหืองครับ เป็นความสวยงามของโบสถ์ เป็นทองมันครับ ไปงานก่อนเลย ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ นี่ครับ ดูความสวยงามครับ ดูครับ เข้าไปในโบสถ์นะครับ ครับ เราเข้าไปในโบสถ์แล้วครับ กราบพระครับ โอ้โห ขออนุญาตถ่ายรูปครับ เดี๋ยวกราบพระขอพรกันครับ โอ้ครับ นี่จะเป็นลูกนิมิตนะครับ ให้ดูความสวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่จะเป็นองค์พระ พระขาวครับนี่ นี่ครับ นะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ 8 หมด 86 ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ลมพัดเย็นดี ในพวกนั้นเลยครับ นี่ครับ ครับ โอ้โห ครับ ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ มากับเจ้าตัวเล็กครับ พุ้นแทรกไปพุ้น ไปทางใหม่ครับ นี่ครับ ที่มาของคำว่าก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา บรรยากาศคนหลาย
มีตั้งแต่ว่า
ขี่เรือไปบ่ นี่เรือกัน เรือมันเข้าไปเกาะบ่ เกาะกลาง
ไปยอ
ไปตั๊ว มาแล้ว นี่ครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ คนเยอะนะครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาครับ วัดป่าเมืองเหืองครับ นี่ครับ หน้าตาครับ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ ครับ บรรยากาศโขงครับ ดูครับน้ำโขงครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่ง สปป. ลาวครับ ฝั่งลาวครับ นะครับ ตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นบ้านโดนครับ เป็นบ้านโดนบ้านแจ้งครับ
ซื้อตั๋วไปดูเกาะกันครับ ไปครับ
เรือครับ เขาเอิ้นเกาะหยังครับเนี่ย
เกาะก้อนธาตุ
เกาะก้อนธาตุบ่ครับ ครับ เราซื้อตั๋วเรือไปก้อนธาตุนะครับ นี่ครับ รถขายตั๋วครับ
ให้คนเรือนะคะ
ครับผม
เรือไหนให้ลำนั้นเลยค่ะ
ครับผม ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็เดินทางครับ ครบแล้วนี่ครับ ธูปเทียนครับ ไปครับ เดินทางขึ้นเรือครับ ครับ นี่ครับ ดอกไม้ครับ ไปขอเลขขอเบอร์ครับ นี่ครับ น้องเฟรนช์ฟรายครับ มันก็มีแต่เรือตู้กุหลาบมัน นี่ครับ เรากำลังจะเดินทางไปเกาะก้อนธาตุนะครับ ที่วัดป่าเมืองเหืองนะครับ บ้านบางบาลนะครับ ตำบลชัยพร อำเภอบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับปลอดภัยเซฟความปลอดภัยเลยครับ เสื้อซูซีครับ เปิดครับ นะครับคณะนี้ไป5 คนครับ เป็นเรือครับ นี่ครับกำลังเดินทางไปครับ ไปเกาะก้อนธาตุครับ นี่ครับ น้ำโขงก็ อ๋อเราจะไปเที่ยว ก้อนธาตุครับเห็นไหมครับ ได้เหมาเรือ200ครับ ไปกัน 4-5 คนครับนี่ ครับ ข้างหลังนะครับ ใส่เสื้อชูชีพครับเซฟความปลอดภัยครับนะครับ นี่ครับเดินทางมาใกล้จะฮอดแล้วครับเรือประมาณอยู่100 กว่าเมตรครับ น้ำโขงมันจะไหลแรงครับนี่ครับสิ่งที่เราเตรียมไปครับ เป็นดอกไม้ธูปเทียนครับไปไหว้ขอพร อัน นี่ครับผมจะให้เบิ่งครับนี่เป็นบ้านเรือนพักของ ท่านพินิจจารุสมบัตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปไกลๆนะครับมันจะเห็นเป็น นี่ครับเนี่ยปลายมือผมนี่ครับเป็น บ้านท่านพินิจจารุสมบัตินะครับ นี่ครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับ เป็นเกาะก้อนธาตุนะครับโอ้โห น้ำวนครับ โอ้น้ำวนครับนี่ครับ นี่ครับฮอดแล้วครับ โอ้โห
เอาบ่อยากอยู่
โอ้น้ำแห้งขนาดเนาะ
เอาบ่อยากอยู่นะเรือนะ
นี่ครับเดินทางมาฮอดแล้วครับ โอ้น้ำไหลแห้งขนาดเลยคุณ
ไปอยู่เทิงมีวะ มีอยู่ว่าไปอยู่เทิง
ยัง ฮะ
นี่ครับเราจะขึ้นไปขอพรเพื่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นกันไปเลยครับ ไปครับ นี่ครับ นี่ครับทางขึ้นครับ วิวให้เบิ่งวิวครับ เบิ่งวิวครับ ธรรมชาติครับ นี่ครับ นี่ครับเข้ามามันจะเป็นมืดๆนะครับ งดส่งเสียงดังนะครับ นี่ครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งนะครับฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนี่ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนี่ มันจะวางเงินไว้นี่ครับ งาเงินนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางขึ้นมา ฮอดศาล นี่ครับ โอ้โหแต่ขึ้นมานี่ลมครับเย็นดีครับ นี่ครับจะเป็นศาลนะครับบริเวณขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมขอกราบพระขอพรก่อนครับ โอ้น้ำไหลแห้งขนาดเป็นเกาะก้อนธาตุนะครับเพื่อนเอิ้นว่าก้อนธาตุครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผมจะถ่ายรูปให้เบิ่งครับบริเวณเกาะรอบเกาะรอบ เกาะก้อนธาตุนี่ครับ นี่ครับผมบริจุดนะครับจะใครมาจุดครับนี่ครับ ถ่ายเบิ่งแล้วก็ ดวงไฟดวงมันนะครับ ซื้อลองเบิ่งครับ5 บาท 10 บาทนะครับ ขออนุญาตนะครับอันนี้มันเป็นดวงไฟดวงมันครับ ครับใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ขอบคุณครับที่ รับชม ผมก็จะจบนะครับถ่ายให้เบิ่งครับนะครับ ครับ ขออนุญาต นี่นะครับ ครับ ให้เบิ่งนะครับ แห้งครับ ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อนะครับ ผมหาก็ได้มาครั้งแรกนะครับ
มาเบิ่งบ่มีแฮงคัก
นี่ครับบรรยากาศด้านหลังนะครับ ใครที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่เบิ่งจนจบขอบคุณหลายๆนะครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศจะเป็นหินอย่างนี้ครับ เป็นสัน นี่เป็นหินที่ คนไทยบ้านชัยพรเขาเอิ้น หินก้อนธาตุครับ นี่ครับบรรยากาศ ตกเลย นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
อันนี้คน
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศลมจ้ะ นี่นะครับ นี่ครับจะมีหม่องถิ่มขยะอยู่ครับ จะมีคนรักษาทำความสะอาดอยู่ประจำผมว่า นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เกาะก้อนธาตุนะครับ อยู่ที่ บ้านชัยพรนี่ครับ ตำบลชัยพรครับ อำเภอบึงกาฬ จังหวัด บึงกาฬนะครับ นี่ครับเป็นเกาะก้อนธาตุครับ ที่มีศาลปู่ตา ศาลปู่ศรีสุทโธนะครับ อยู่กลางเกาะนะครับ นี่ครับผมเดินทางกลับครับ ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวนะครับ ทางลงนี่ครับ
น้องจับเลยลูก
นี่ครับจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับ
อันนี้คือหูดัง
เบิ่งนะครับ
อันนี้คือปาก อันนี้คือหูดัง อันนี้คือตา อันนี้คือผีเสื้อ
นี่ครับ คนเขาจะบ่รู้คือกันครับ เขาเอาเงินวางไว้หยังครับ นี่ครับ
เอาเงินวางไว้
เป็นความเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลครับ นี่ครับ ชมวิวครับ นี่ครับ ผมไปเบิ่งวิวครับ ความสวยงามครับ น้ำหินสอดขึ้นมา นี่ครับ จะเป็น เกาะเล็กๆครับนี่ครับ น้ำไหลครับ น้ำจะไหลลงไปทางใต้นะครับทางนครพนมครับ มันจะเป็นฝั่งลาว นี่เขาเอิ้นมาดอนเขียวเลยครับ ไป ชัยพรนะครับเขาเรียกว่า ป่าดอนเขียวที่เขายืนอยู่นี่ครับ นี่ครับเป็นเกาะก้อนธาตุครับเขาว่าเกาะก้อนธาตุครับ วันนี้จะเป็นศาล ปู่ศรีสุโธครับ แล้ว สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝาก แชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตามนะครับ ผมจะได้เดินทางกลับแล้วครับกับบรรยากาศวิว รอบครับ <coughs> สวยงามครับ ครับ ได้เวลากลับแล้วครับ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับ น้ำจะไหลแรงครับ เป็นหยังครับ
เป็นปลาไหลเป็นเอียน
โอ้
มีหอน
มีหอน โอ้นี่ครับความเชื่อส่วนบุคคลครับ
โอ้เป็น ย่านว่าง่ายเลยไป
<laughs> นี่ครับ
ตาก็เห็นนำเขาเจ้าอยู่
ฮะ
ตาก็เห็นนำเขาเจ้าอยู่
เห็นเห็น
แม่เบิ่งทอง
คนขับเรือว่าครับเห็นครับเห็นเป็นโตคล้ายๆกับ
ตัวใหญ่อยู่บ่คะตา
พญานาคครับ
พญานาค ไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้ครับเขาเจ้าเห็นแบบ
คือหยัง
ลอยขึ้นมานี่
เป็นคือโต
มา เขา ลอยมาเขามาอยู่ โดน เป็นชั่วโมงคนละ
แม่มันคือหยัง
มาเอาได้มาบุญสองลำ
พญานาค
แต่ว่าเขาจะเข้ามามันลงไปครับไปฮะ
ความยาวนี่ส่ำใดครับ
ฮะ
ความยาวของ
หอยง่าว่าซ้ำเอียนธรรมดาเป็นเอียนกว่าๆนี่แหละ
โอ้เป็นเอียนแต่ว่ามีหอนแม่นบ่ครับ
มีหอน
อ๋อครับนี่ครับ
มันเป็น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ยังไง
เป็น
มันไผเอาคน บึงคลองหลงนะมันเขาเจ้าว่ามาอยู่เมื่อเช้านี่
เขาเจ้าถ่ายรูปได้แม่นบ่ครับ
เขาถ่ายรูปได้ในโทรศัพท์เขาเจ้า
อ๋อ ครับ
แต่มันแถวบึงคลองหลง มันก็จะมีหมู่มีพวกเขาเจ้าถามหาเจ้ามัน รู้จักว่าไหนแถวนั้นนะครับ
อ๋อ
มื้อเช้าน่ะเขาเจ้ามาหาคนมาหาปู่โอมาหาเมีย พ่อบอกแม่
น้ำเยอะบ่นี่
เมียน้องยาว มาแต่เช้า
ตาข้าก็เห็น
อ๋อ
มาซอกหามันก็บ่เห็นอีเลยเนาะ
บ่เห็นแล้วเนาะ
มีแล้วเนาะคนฝาก
เพราะว่าก็ให้แต่คนเห็นเนาะผู้เห็นผู้บ่เห็น
โอ้จนย่านเลยว่า
ตาจนบ่กล้าออกเรือพุ่นบ่จัก
มันเล่นมาตั้งแต่ปีแรกเนาะ
บ้านครับนี่ครับก้อนธาตุนะครับ ครับเราจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับนี่ครับ
อย่าเล่นน้ำอย่าเล่น
นี่ครับเป็นเกาะ ธาตุครับ
ไม่บอกว่าอย่าเล่น
ครับเป็นบ้านพักของท่านบินจารุสมบัติครับ เดินทางครับ นี่ครับเดินทางกลับครับ นี่ครับ จาก เรื่องเล่าของคนขับเรือ ว่าเมื่อวานนี้ครับมีไทยบึงโขงหลงมานี่ครับมาเห็น เป็นคือ มีหอนคือพญานาคครับ ผมก็บ่เห็นหรอกครับแต่ว่ามันว่ามีคนถ่ายรูปมานำโทรศัพท์เห็นติด เป็นโตแล้วครับโตบ่ใหญ่นะครับโตสัก ตะเพียนนี่นะครับ นี่แหละครับ ประมาณ2 นิ้วครับแต่ว่ามันมีขอน คล้ายๆกับพญานาค ว่าจะเป็นสิ่งลึกลับนะครับ ว่านี่ครับคนขับเรือที่เราว่าเห็น ครับ ทางนี้เป็นที่ครับที่ผมได้ไปก่อนทาง ใหญ่อยู่นี่ครับบ้านของเจ้า ที่พอดี มา30 ปีแล้วผมยังไม่ได้ไปก่อนทาง มาหาครับมาเห็นเมื่อนี้ครับ เดี๋ยวครับ เดินทางกลับ ยามแลงลมแรงครับ โอ้ นี่ครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับ นี่ครับเดินทางมา งานเข้าแล้วครับ <laughs> นี่ครับเดินทางกลับมาแล้วครับ เออ อาหาร นี่ครับเดินทางกลับมาแล้ว ใส่เข้าปาก นี่ครับขึ้นมากะ เป็นวิว รอบวัดครับ เดี๋ยวมาให้เบิ่งสิม เบิ่งบ้านผมเอิ้นโบสถ์ครับนี่ ในโบสถ์ โบสถ์สีเหลืองอร่ามงามตาครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งความสวยงามครับ ของโบสถ์ครับ ลากันไปกับภาพโบสถ์นี้นะครับ นี่นะครับความสวยงามครับ เดี๋ยวผมจะย่าง รอบๆโบสถ์นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมนะครับ กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ ผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ นี่ครับความสวยงาม รถนักท่องเที่ยวก็หลั่งมาเรื่อยๆครับ มากับ นี่ครับ นี่ครับความสวยงาม ของโบสถ์นะครับ นี่ครับหนึ่งเดียวในตำบลชัยพรครับโบสถ์ที่เป็นสีทอง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับภาพนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ